ธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ สวาคาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติทานภูตัมเป มหาปฐมเจติยัง อเนกาปฏิหารัญจา รัตโตจันทาภโสพระนาง วันทามิสิรสาเอตังสุขีอเวโรธรรมเมประวัฏฐามิ หะตันตรายโย พระเจ้าเปิดโลก มโหรีปีพาทบรรเลงเพลงสาธุการเพื่อน้อมรับเหล่าทวยเทพยดาทั้งสิบหกห้องช่องชั้นสวรรค์ ยี่สิบเอ็ดผืนพระธรณีองค์พระภูมิเจ้าที่พระนางธรณีเจ้าทางอาราธนาต่อองค์พระสยามเทวาธิราชพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองนี้ถือพระพุทธเจ้าค่ะ
มาเป็นผู้บุกเบิกอ่าในกลุ่มซีรีส์
อืม
Girl Love นะฮะซีรีส์
อ่า
Sapphic แล้วทีเนี้ย เราเติบโตมาสักระยะหนึ่งแล้ว เราต้องการขยายฐานผู้ชมนะครับ ก็เลยตัดสินใจมาอยู่ที่ Workpoint นะครับเพื่อที่จะเอ้ย
อืม
มีกลุ่มผู้ชมใหม่ๆนะครับแล้วประกอบกับรายการวาไรตี้ต่างๆของทาง Workpoint ที่ พร้อมผลิตคอนเทนต์ support กับซีรีส์ของเราด้วยอะครับ ก็มีรายการวาไรตี้มากมายอะครับที่ทางสถานีโอ้ย
อืม
ให้เราสามารถที่จะโปรโมทหรือ อ่า
สนับสนุน
สนับสนุนครับกับทางซีรีส์ได้ครับ
อืม พี่เชนครับด้วยความที่เป็น Girl Love เรื่องแรกเป็นคอนเทนต์ของ Workpoint คาดหวังกับกระแสตอบรับในเรื่องนี้ยังไงบ้าง
อืมเราก็อยากให้ Workpoint อะครับ ได้เห็นถึงพลังของแฟนคลับของ Girl Love อะครับ ว่าเฮ้ย คนกลุ่มเนี้ยเขา support น้องๆนักแสดงจริง แล้วพร้อมที่จะ support กับทุกๆคอนเทนต์ของทางสถานีด้วยเหมือนกันครับผม
อืมแล้วพี่ปูบ้างครับ
ค่ะ
ทำไมถึงเลือกที่จะปิ่นภักดิ์มาเป็นหนึ่งคอนเทนต์ของ Workpoint เราครับ
ก็ต้องบอกว่าไม่เลือกไม่ได้นะคะ ก็คุณเชนเนี่ยมาเล่าโปรเจกต์นี้ให้ฟังนะคะ
อืม
แล้วก็มีตัวอย่างนะคะว่าเอ่อละครเรื่องนี้รูปแบบเป็นยังไงนะคะ ภาพสวยมากแล้วก็ที่สำคัญคือสองนักแสดงที่เป็นที่รู้จัก
อือหือ
แล้วก็เป็นที่นิยมของน้องๆ
อืม
แล้วก็ผลงานของทาง Idol Factory ที่ผ่านมานะคะ ก็การันตีทุกอย่างนะคะ เราก็เลยไม่ลังเลเลยที่จะจัดเวลาดีๆ มาอยู่ที่ช่อง Workpoint พร้อมให้การสนับสนุน ในการโปรโมทให้อย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็น้องๆทั้งสองท่านนี่ก็น่ารักมากๆนะคะ
อืม ทางด้านพี่ปูเองมองแนวทางของซีรีส์แนว Girl Love นี้เป็นในทิศทางไหนครับ
ก็คงเป็นช่วงเวลาที่เป็นกระแสอยู่ณตอนนี้นะคะ
อืม อืม
ก็พร้อมให้การสนับสนุนเต็มที่นะคะ แล้วเราก็มีช่วงเวลาพิเศษที่เราจัดให้กับคนดูช่วงสี่ทุ่มสิบห้าที่ปัจจุบันเนี่ยเป็นซีรีส์วายอยู่นะคะ
อืม อืม
ก็เป็น โอ เอ็ม จี Vampire วายแดงนะคะ เรื่องนี้ก็กำลังออกอากาศอยู่ ต่อจากเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องปิ่นภักดิ์นะคะ ก็พร้อมที่จะให้คนดูนะคะได้เสพอะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็เป็นที่นิยมอยู่นะตอนนี้อะไรที่เป็นความสุขของคนดูเราจัดให้ค่ะ
อืมมาถึงสอง
แล้วก็ละครเรื่องนี้จะออกอากาศในวันที่ สี่ สิงหานะคะ เวลา สี่ทุ่มสิบห้า นะคะ ก็ฝากแฟนคลับของน้องๆทุกคนสนับสนุนตั้งแต่ อี พี แรกให้เรตติ้งปังๆนะคะ แล้วก็ในทุกช่องทางค่ะ ก็ฝากสนับสนุนน้องๆด้วยค่ะ
อ่าสองสาวบ้างครับฟรีนเบคกี้ครับเป็นพีเรียดเรื่องแรกของเราสองคนเลยฟรีนก่อนดีกว่าครับผมความรู้สึกครับอืม
ก็จริงๆตั้งแต่เริ่มต้นโปรเจกต์ก็ตื่นเต้นมากๆจำได้ว่าตอนถ่าย pilot ยังแบบมีบทสามประโยคก็ยังนั่งท่องซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆก็ไม่มั่นใจเลยจนวันนี้ก็ปิดกล้องได้ฤกษ์บวงสรวงได้วัน on air แล้วด้วยก็รู้สึกว่าเหมือนเข้าเส้นชัยเข้าไปทุกทีรู้สึกว่าที่ทำทั้งหมดแล้วก็ทุ่มเททั้งพลังกายพลังใจตั้งห้าสิบกว่าคิวก็รู้สึกว่าน่าจะได้
อืม
success
อืม
สักทีค่ะ
เบคกี้ครับยากแค่ไหนครับกับพีเรียดเรื่องแรกเรา
<laughs>
ยากมากค่ะ จริง ๆ ไม่คิดว่าจะมาถึงวันนี้ด้วยซ้ำ ก็คือดีใจและตื่นเต้น แล้วก็ภูมิใจกับทุกๆคน เพราะทุกคนตั้งใจมากๆ แล้วก็ตอนนี้ก็รอลุ้นไปกับปิ่นภักดิ์แล้วว่าเส้นเรื่องจะเป็นยังไง และจะ ตอนจบจะเป็นยังไง คือตื่นเต้นมากๆ อยากดูแล้วค่ะ
อืมคนดูจะได้รับอะไรจากซีรีส์เรื่องนี้บ้างครับเบคกี้ครับ
<chuckles> หนู หนูเรียกว่า roller coaster อีกแล้วค่ะ แบบทุกๆอารมณ์ ทั้งหัวเราะ ทั้งร้องไห้ อาจจะมีช่วงเวลาที่เครียดกับตัวละครก็อาจจะมีเหมือนกันแต่ก็
อืม
ก็อยากให้หลงรักทุกๆตัวละครค่ะ
อืม ฟรีนอยากเพิ่มเติมอะไรไหมครับสิ่งที่จะได้รับจากซีรีส์เรื่องนี้ครับปิ่นภักดิ์
โอ้จริงๆปิ่นภักดิ์เป็นซีรีส์ที่หนูหนูรู้สึกว่าดูได้ทุกช่วงวัยจริงๆแล้วก็ภาพสวยมากดนตรีประกอบก็เพราะค่ะแล้วก็ที่สำคัญแต่ละตัวละครอ่ะเขามี background มี มีความน่าสนใจในแต่ในแต่ละตัวละครจริงๆแล้วก็อยากให้ทุกคนอ่ะตกตกหลุมรักทุกๆตัวละครแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ปิ่นกับอนิลแล้วก็ทุกๆตัวละครไปด้วยกันค่ะ
สิ่งที่ไม่ควรพลาดเป็นอันขาดไม่คืออะไรในซีรีส์เรื่องนี้
<chuckles>
<laughs>
หนูว่ามันเป็นความใหม่ละกันความใหม่ในความเก่าที่เกิดขึ้นคือรู้สึกว่าซีรีส์พีเรียดที่
ครับ
นำนำแสดงนำเสนออะไรอย่างเงี้ยยังไม่มีในประเทศไทยแล้วเกิดขึ้นในปิ่นภักดิ์แน่นอนค่ะ